มึงเฮ็ดหยังนี่
ฮะ
ทำอะไร
ไปสิย่างปลา
มึงที่ย่างกันได้แตกเนี่ยกูจะกินดิบ
เอา
พี่น้องเอ้ยคลิปนี้นะครับ <coughs> supersatak เป็นคลิป อี พี พิเศษนะครับจัดให้กับ FC ที่รักและเมตตานะครับ supersatak ทุกทุกคนเด้อนะครับ คลิปนี้พิเศษนะครับนะอาจจะบ่ได้มีเมนูพิเศษแต่สิพามาเบิ่ง วิถีชีวิตนะครับของ supersatak แล้วก็ทีมงานนะครับ เออวันนี้มากินข้าวป่า มากินข้าวป่าได้อมื้อนี้เด้อ อ่านพูด เอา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  พูดแก้เสือไว้ถ่าแล้วย่านบ่ย่านบ่ย่านบ่แม่น <laughs> ย่านบ่แม่น supersatak อ่าน้องฟุกน้องแมนเป็นไรครับอ่าพูด คลิปนี้กินข้าวปลาตัว กินข้าวปลาพุ่นนะพุ่นนะ เห็นบ่พุ่นโอ้ยนางอยู่ทั้งสะพานลอยอย่างดี ขอทานบ่ครับ
อิหยัง
โอ้ มาเทศเล่นๆบ่แม่นตัวนี้ซอยจุพุ่นตัวนี้ ปาโธ ลองดูเอานี่ข้าวคั่ว อ๋ออ๋อจะกินหมดก้อนหมูเด้ หมูสิว่าได้กิน
ปาดน้ำ
เอา อยู่ข้างห้วยข้างลำธาร
มาซา
ใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย
เนื้อเพิ่นอันมัน
โอ้
เอาขัวมาทั้งเขาแตกมา
เออว่ะ
อืม
แซ่บเลย
ดีแท้
คนไทยก็อยากกินน้ำ
ดีแท้ดีแท้
ดีแท้มันต่างกันกับดีปลอมยังไง
ดีแท้ไหมใช่ไหม
เอา โอ้
น้องไม่ได้ให้
อืมโฆษณาอะไรอยู่บ่
<coughs> ได้อยู่
อืม ยังก็ นี่แหละครับไอ้ คลิปนี้มากินข้าวปลานี่แหละ ซีดเบ็ดกัน ซีดเบ็ดยูดไฟนะครับทุ่งสวรรค์หน้านะครับของsupersatakนะพี่น้องพวกนะ เพิ่นย่าน ปลาบ่พอกินกันก็นำซีนมาอีกโลกลัวๆพวกนะโอ้ย
ข้างในกินซะแตกหมดแล้ว
โอ้ มีองค์มีพอบอย่างดีมีใบกล้วยอย่างดีเด้ เพิ่นพอบพอบเพิ่น
บ่ได้ถ่ายรายการเด้แต่เทกินเองนะ
อืมครับ
เออ เฮ็ดกินเองเด้นี่บ่ได้ถ่ายรายการเด้
เออ จัดจานอย่างสวยงามเลยบัด อืม โอ้โห คล่องบ่
ของกับพ่อเหรอลูกเอ้ย กูได้เนื้อแล้ว
พี่น้องบรรยากาศดีๆนะครับพุ่นนะโอ้ยอยู่ข้างลำธารอย่างดีครับพุ่น เอา ใส่ด่างใส่มองก็ใส่ไปนะครับมื้อนี้เพิ่นกาว่าเพิ่นสินี่ล่ะซอยจุกับไอ้ซีดเบ็ดอยู่นี่ฮอดสอดแจ้งเลยเพิ่นว่า จักไผสิไปก่อนไผดอกมื้อนี้ อืม โอ้โห
ห้าบาท มา
มาเด้อกินข้าวเด้อ
อืม
เบอร์
เนี่ย
อืม ตอนที่ขีบบ่
เนี่ย
อืม เหม็นๆนี่ก็กินโอ้ยเนาะ อืมเบิดเลย ตัดภาพอีกไปด้านหนึ่งครับปุ๊บโอ้โห ทางนี้ก็หาปลาโอ้พุ่นครับน้องฟุกโบกมือบายบาย ซุ้มกับหาน้องฟุกก่อนปุ๊บพุ่น
ครับ
พุ่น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 
ปลาผมต้องครับ
ได้จักตัวแล้วมื้อนี้
ได้สองตัวครับเมื่อกี้นี่
ปลาหยัง
ปลาเข่งกับปลานิล โอ้ยปลาเข่งกับปลาขาว
อืม โอ้ปลาเข่งกับปลาขาวอืม น้ำเปล่าก็เฮ็ดคือเนาะ กินแล้วบ่เนี่ย มามามา มาเด้อ กิน กินผู้เดียวเพิ่นเบิ่งก่อนก็ได้เอานี่กินผู้เดียวเลยเนี่ยเอา เดี๋ยว เอากินน้ำเหมือนกันเนาะ อืม มีพอบด้วยครับ
โอ้ยมันสิอิ่ม
กินไปเรื่อยๆนี่แหละเอา เร็วๆเลยเด้อพี่น้องเด้อบ่ได้ตั้งกล้องเด้อคลิปนี้ครับกินข้าวปลา supersatak เพิ่นพามากินข้าวปลาครับ เด้อเนี่ย
มาแม่
ข้างลำธารอันแสนสดสวย
หืม
อืมแช่เย็นอย่างดี อืม อ่า supersatak พามากินข้าวปลาพี่น้อง
นี่คือเก่าหั่นล่ะ
อืมข้าวปลาก็มากินดิบเลยเนาะ โอ้ อืม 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 ตากล้องก็กินน้ำพร้อมกันไปเลย อืม เรียวๆไปเลย อืมสดๆเลย อืม มีบ่เนี่ย อืม อืมเพียงใด เพียงใดครับ ทวนนะ อืม
เอาอีกคำนะ
อืมเข่าใส่แล้ว อืมเข่าเจ้งละ
หมูจริงเนาะ ก้อยก็มีเรื่อง
ยามมันน้ำเนี่ยแม่ง ฮะ เอา
เนี่ยเจ้า
อืม
ของห่อน
นี่ที่เดียวในโลกครับ ทั้งกินทั้งถ่าย อืม อืม
อืม
นี่เลย อืม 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 อืมด้วยด้วย บีขมแค่
ไม่ใช่เนาะ
อืม
อืม
ขมครับ
พวกพวกกินข้าวพวก
มันเขาไปมู่พระแนเพิ่นเขินเพิ่นเขินกล้อง มามามา โอ้ ใหญ่เกิน ตอนใหญ่เกิน พี่น้องเอ้ยมามา บ้านมันไหลสดตลอดถ่ายคลิปกันไหนสดสดคักสดแน่ ปวดเหรอ ไปพูด อ่านแล้วเป็นมูนะเราเขินเราเขินกล้อง อืมนั่นนะครบองค์ประกอบแล้วไปเออ
สวัสดีครับ ป๊าด
กินเป็นปะล่ะ
โอ้ยสุดยอดครับนี่
อืม
โอ้ยเขาฮ้อนๆเลย
อืม
อืม ข้าวฮ้อน
น้องใหม่ก็ฮ้อน
ๆลบนะ เออ เออเออข้างในแมน เออถูกต้องครับอืมเออนั่นละห้าบัน กินไปเรื่อยๆแล้วครับเด้อไม่ต้องเร่งครับ ไม่ต้องเร่งขึ้นท้ายคลิปอีหลีก็ได้อันนี้กิน กินข้าวปลา กินข้าวปลาได้โฟคลิปเนี่ยกินข้าวปลา
ครับ กินไปเรื่อยๆครับ
อืม เริ่มแรกด้วยอหย่าง เมื่ออื่นเมื่อเช้า เอาเหตุการณ์ที่ผ่านมาให้ฟัง เมื่อเช้ามา สีเบ็ดไหม
อ๋อ
เออ
ผมมานั่งซิแต่เช้าครับ
อืม
บ่ได้จักตัว
เอาแล้วไรเลย
มานั่งมานั่งแต่เช้า
อืม
ผมหา จนฮอดสองโมง
อืม
ขึ้นไปแล้วผม บ่ไหวแล้ว น้ำก็ยังบ่ได้อาบ
อืม
ไปก่อน
อืม วันนี้เราคือใดบัดนี้
แล้วก็อยู่ ฮะ
เราคือใดมันเป็นยังไง
จักคือกันครับ ตกปลาก็ตกบ่อเดียวกันเด้เหยื่อก็คือกัน
อืม อืม
มีมีแต่เราได้ผู้เดียว ผมก็บ่ได้เลย
เดี๋ยวตัดภาพไปตอนตอนเช้าเลยครับว่าได้จริงหรือไม่ได้จริง ความเบาหลายเนาะมันเพิ่นถึกเนาะ
อืมอีหลีบ่แม่นอันสิมาเฮ็ดทุนสั้นๆนึงจะคิดปานน้อยซั่นตัว อืมน่ะ
นี่บ่อ๋อแย่เดือนติ
อืม อืมเธอล่ะตาบ่เห็นหุง
อ๋ออ๋อ
อืม ปักลงไปปุ๊บก็หักน้อยนึง
อืม
หัก หักนี่ หัก อืม เป็นปิดดำเบ็ดไว้บัดนี้
โอ้ยแม่นของเพิ่นนี่ดีว่ะ
เบิ่งน่ะเบิ่งพุ่นน่ะ
โอ้
อืม
โอ้ยของผมน่ะมิดอยู่
ปลาน้อยมันอยู่ข้างล่างน่ะนะ
อ๋อ
มันน้ำมัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเปลี่ยนสูตรก่อนเปลี่ยนสูตร
น้ำมัน
น้องของแท้ supersatak เรา นี่ เอา อย่าให้มันหลุดเด้ออันปักใส่นะ นี่ว่าอันปักใส่เอาจากหนองมาใส่บ่
งาน
โอ
บาท้ ปลาของแท้ ตัดแมงปลาเสี่ยม
โหสดสด
เล็กน้อยมื้อนี้บ่รู้จักปลาเสี่ยม นี่แหละ
มันไข่ป่ะครับนี่
นี่ฟุกอืม
มันไข่ป่ะครับนี่ ท้องมันขึ้นเยอะ
คิดว่า อือหือ
อืม ตอง
โอ้ย
เป็นสิวะ
โอ้ย
เอามันก็เป็นสิ
เป็นโรคตัวนี้
กินได้อยู่บ่
เฮ้ย
ได้เอานะ
supersatak นี่คือว่ากินได้อยู่ว่าจังไดตอนนี้
โอ้มันก็เป็นแดงๆเนาะ ว่าเป็นสินะ
อืม
นี่ไหนครับ หืม
โอ้โหป่าตองโอ้โห ล้างการแต่ว่า
เกิดเมื่อวานนี่พวกสัว
อืม มันทำมันยากแต่ เออ อืม ได้เลือดแล้วพี่น้อง ห่วย เอาขยายเห็นน้องฟุกก่อนนั่นพูดน้องฟุก
โลสวัสดีครับ
อืม นี่น้องแมนน้องแมนนี่ มันท่านใดจักโตอยู่นี่ เพียงไหนตัดภาพไปแล้วได้ดีบ่
โอ้ยสุดยอด
นั่นเห็นบ่ฝีมือเราดิ
มาตรฐานนี้เลยครับ
ปลากระแยงปลาเสียม ปลาเสียมนี่ว้ายทอดหมูหรือว่าหมกนี่แซ่บเพียงเนี่ย
ปิ้งนี่ก็แซ่บนะครับปิ้งนี่
แม่นแม่นมา นี่เพชรจริงนะครับเรียกว่าเป็นเพชรเพราะเป็นเพชรออกคลิปนะครับเพชรจริง อืม นี่กับตากล้องก็กินจริงครับนี่ครับอืม อืม
อืม
จริงเลย อืม คุยแก้วแก้วขมดีขนาดเลยพ่นน่ะ
ผมดีแล้วนะ
พ่นมา ชัดๆเลยนะอ้าว
อุ้ย
อืม
มุม
ดีแท้
อืม อืม
ดีแท้
ดีแท้เฮียเด็บอืม
มาเลยเนี่ย สามร้อยบาท
อืม มีการไทยอินสินค้าพร้อมเนาะ โอ้โห
เขาจะขายเขาจะขายสองร้อยเอามาขายต่อสามร้อย
อืม กำไรเห็นเห็น
เห็นเลย
อืม อืม
มันคือเพชรได้สับบัดเนี่ย อืม ผมสะใจ
หมายหมายหยาดพักกันแล้วไป พักแสบพี่น้องเอ้ยผักอีแมวคนปลูก
อืม
อืมผักแสบ กินกินแบบบ่คิดบ่เคียงครับอืมอืมอืม
ยอดดีครับ
อืม หวานกรอบ
เว้ย
บางคำเหนียวของเบิ่นอ่าเผ็ดเท่าไหร่เพิ่นทั้ง เผ็ดเท่าไหร่เอาบักพริกน้อยใส่อยู่เลยอืม จำดีทีอย่างของเพิ่นหรอกวะ
เผ็ด
เพิ่น
เผ็ดคัก
อะไรมากย่อไปเอา
มาโพด
อืม เราจะจำเจ้าอยู่แล้วบัด เพิ่นอ่ะ อืม
อืม
มุม ด้วย
อืม ที่มันกินแบบบ่เป็นตาเผ็ดเนาะ
กินจริงครับ กินจริงกินแท้ไม่มีตัวแสดงแทน กินจริง
เบอร์กี้ปากก็แตกละมือเนี่ย
กินคือเขา ก็โจ้ไปก่อนที่ล่ะ
จะกินสดๆเหรอเนาะ
ฮะ
กินสดๆ
โอ้กินสดไว้กี้ลืม
ผู้ใดแบ่งใบเด้อผู้ใดจีกับจีผู้ใดบ่จี บ่กินจีน้ำมูเด้
มันจะเป็นพยาธินะครับ
อืม
ตอนกินนะครับ กินดิบ
ยัดเข้าปากเลยยำยำยำแล้วแตกคืนรีบเลย
นั่นมันไปไต่นำในท้องเลยสิเลยครับ มันมันไปไต่อยู่ในท้องเลยครับ
มันตายแล้ว
ยังบ่ตาย
ยัง โจ้ไปก่อนบ่
ก็จะให้ว่าว่าสิกระตือเรียนเนาะ
แล้วบ่เล่นนำ
<laughs>
โยไปก่อนได้บ่
โจได้
คือเตอครับโจ
โยไปก่อน
โจคือเตอครับ
เอาโจโจไว้ก่อนเดี๋ยวไปกินปลาสดๆกันเด้อพี่น้องเด้อ เอาให้เรากินคำนี้ก่อน อ่า
โจคือเตอครับ
ซุปหน่อไม้ แก้วหน่อไม้
โยโย
โยไว้ก่อนบือบือหยุดชั่วคราวสต็อปสต็อป
อ๋อ
แปลมาภาษา อันเถอะเนาะยังไงเนาะ
มันแล้ว
นี่ปลาดุกตัวบักงามหนึ่ง
อืม
เอาแต่น้องบ่
น่า
เอา
นี่ดิ
โอ้
ต้องมือเสร็จแล้วหากินหมาเนาะ
อืม
อู้ไข่
ยังวะ โอ้ ผู้หนึ่งได้เอาแล้วผู้หนึ่งมิดซีรีอยู่มันคือหยัง
โอ้
ที่พูดเป็นปากไว้แล้วดิ
โอ้ตัวงามแต่ว่า
นั่นปูกับปลาดุกเลี้ยงบ่นี่
บ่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 อ๋อ บ่แม่นครับ
บ่พยายามเบ็ดไหม
แต่แล้วนึกว่ามันยังบ่กินนะครับ
อืม
เสือกระทิมไว้เลยแล้วครับ
เอามาไปเอาเบ็ดมาใส่อีกกุ๊ก
อืม โอ้ พวกยามดังจมขึ้นขนาดได้วะ จมขึ้นเลยยืนขึ้นอืมลงไปอ่ะยืนขึ้นนั่นนั่นนั่น เนี่ยกินข้าวปลาพี่น้อง มีมึงแต่บมีแต่ปลาตองเต็มอยู่บัดนี้ พุ่นน่ะปลาตองยูค้าอย่างดี พุ่นละอื่นเศร้าพุ่นละ อื่นเศร้าอื่นเศร้า
ไปมือเช้านะครับ
อื่นเศร้าอืมอื่นเศร้า ไม่ปิ้งมาแล้วบัดนี้อืม
โอ้ยจะน้อยลง YouTube ไปได้
อ่ะเฮ้ยมันจะเป็นอย่างมีดสิมามามา โอ้ อย่างมา
ขี้ตา
เขากล่องเบิดเลยกินเหม็นเขากล่องเลยมันมาตดใส่กล่องจังได้ อืม
อืม
เออเอาละ ตัวน้อยเขาก้อนตัวใหญ่ถ้าใส่ที่หลังตัว มันยังสิอยู่เออตัวน้อยเขาก้อนตัวใหญ่ใส่ที่หลัง อืม เออ
เอ๊ะนะ
ห่วยห่วยห่วย ว่าตายว่าตายอยู่นั่นตัวนั้นมาเลยมาเงี้ยงอ่ะ เออ
เฮ้ย
อืม ห่วย ไม่ยังปลาหมึกสดปลาหมึกสดเพิ่นเฮาไปกินเพิ่นไปยัง เออ
มีอยู่
ตัวอีกบ่ผู้หลายตัวตัวปลากระแยงปลากระแยงเลยไหม
อืม ได้หลายอยู่ครับ
ลูกปลาเสียมก็ได้อีกโอ้โห
อืม โอ้นี่ดีตัวน้อย
อืม
อืม
อืมอืม เออ
มันคาเตือน
เข้าหมดเลยปลาหมึกสดปลาหมึกสดเนาะเสียง
มันคาเตือ
ไป แหย่ไปเลยเออ แหย่ไปเลย น้องบ่เบิดอีกบ่ตัวตายนะ
โอ้มันลักลีอยู่เตอพี่นี่ เอาเบิ่งเอาออกก่อนนะนี่
อ๋อ อ๋อ อืม
อืม
อืม โอ้หลายตัวอยู่นี่หว่า หน่อยเด้
หมดแล้วบ่ หมด หมดแล้วอ่ะ
เอาปลาขาวมันใช่ปลาขาว โอ้ <coughs> โอ้เนาะ
โอ้ย
อืมได้กินมาเนาะผมเนี่ย อืม
หกเก้าสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
รับรองครับเค็มมาก
<coughs> อืม
โอ้ยมันบ่ได้กิน
เออ เออสบายเลยอืม ใส่อีก เป็นทาง อ่า
อืม
ไป
เรียบร้อยเรียบร้อย
กู้เหลืองเลยเว้ยตัวนั้นเว้ยอ๋อ เข้าท่าเว้ย อ่า เหลืองอะไรนะเออปีนปีน
เอ๊ะนะไฟ
อือหือ อืม สุดยอด
อืม สุดยอดอีหลีครับ
อืม
ได้ได้ปลาดุกครับปลาดุกนา
อ่ะ โอ้
อุ้ย
อือหือ
สุดยอดเลย
สุดยอดสุดยอดครับ
อืมกลืนเบ็ด
เอออันนั่นเอาเฮ็ดลงเออหางลงเออท่านเออ
มา
อืม เอ้ งามเถอะวะ บรรยากาศเช้านี้ นะครับสวัสดีทักทาย เอฟ ซี supersatak สุภูสุคนนะครับเด้อ อ้าวบรรยากาศยามเช้าพี่น้องเอ้ยเช้าแล้วเช้าแล้ว ห่วย มันบ่ทันได้ตื่นเนาะเพิ่นพยายามเบ็ดบัดนี้เนาะ ให้ละฟุก ฟุก ฟุก พยายามเบ็ดบ่มันเช้าแล้ว อ้าว นอนทำอะไรกันเนี่ยผมยังไม่ได้นอนสักแอะเลย
เออคนที่เมื่อยที่เมื่อยขับรถน่ะพยายาม
ทำไม <laughs> อันเช้าแล้วมันปูอันเขามันก็รุดมันก็ปูอีกระปูก็กินหมดก่อนตัว
กินไม่กินตลอดเนี่ยแต่แต่ก้อนรถ
มันถึง โอ้ย
มันกินหอยขั้นเบ็ดพุ่น
คือบางสั่นวะ
น้องอ่ะ
อืม
อืม
ง่วงเนาะพะนะ
อืม
ตกลงสิพยายามบ่พยายามนี่
อืม
สิ้นบ่ได้เอาเข้าตู้เย็น
อืมแล้วก็เดี๋ยว
เน่า เหม็นเลยนี่นี่หั่น
บ้า อืม
ปลากระต่ายคุ้มขังในคุ
ตายทางแม่มันแล้วเอาไม้อะไรแต่บอกหลายเลย
นี่นะครับ
ก็เป็นเรื่องก็ไปเขียนเด้อ
ชีวิตสดๆของเราเด้อพี่น้อง
อืม นี่ไงวะ
เบิ่งเบิ่งเอา
ถ่ายคลิปติดเลย
มันบ่แล้วบ่ได้ถ่ายดอก
โอ้ตายแล้ว อืมจ้าเอ๋ จ้า จะแตกตับสุดเด้ โอ้
โอ้บรรยากาศครับ
ไม่งามว่ะ
นอนบรรยากาศแท้ <laughs> ลูกๆยามเบ็ดยามเบ็ดโอ้ยอิหยังวะ
งามได้งามได้
ใส่แล้วจังไดก็บ่พยายามโอ้มันไปติดสุหลังสุหลังพุ่นบ่
อืม
ได้เยอะ
เออไป ลุก
นี่
โอเคฮะลุกแล้วครับพี่น้องลุกแล้ว อรุณเบิกฟ้านกกาโบยบินออกหากินร่าเริงแจ่มใส บุกกันมาเร็วไวยิ้มรับวันใหม่ยิ้มให้แก่กันเบ้อ บรรยากาศครับพี่น้อง ก็มีน้ำหมอกอะเนาะฝนสิเบิดบ่บัดนี้ ยามเบ็ด ยามเบ็ดยามเบ็ด ใส่เบ็ด วันซีดเบ็ดอยู่ห่วยครับ <coughs> ซีดเบ็ดอยู่ห่วยมากินข้าวปลาคลิปนี้ กับปักเบ็ดไว้ เบ็ด ปลากับเบ็ดกบ ห่วย มันผู้ใดมาลากยามเบ็ดวะ โอ้ยผู้ใดมาลากยามเบ็ดเดี๋ยวนี้ อีหยังมานี่ โอ้ย <laughs> มา โอ้ยอีหยังวะเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยผู้ใดไม่ลักยามเบ็ดเฮา ตาย ตื่นบ่ทันเขามาลักยามก่อนแล้วบัดนี้
โอ้มีคนมาลักปลา
โอ้ย
โอ้ตายแล้ว
ตาย บ่ติดเลยบ่
บ่
โอ้ มันเอามาเมิดว่าล่ะหลงบ่ล่ะ
จักแล้ว
อืมมาสิลูกมายามไปละเขาลักยามเลยพี่น้องเอ้ย บ่ได้จักโตจ้อยบัดนี้ยังไงมีแนวกิน จบคลิปถึงตัวบัดนี้ เออ อำลาพาจากพ่อแม่พี่น้องไปส่วนตัวเขาลักยามเบ็ดแล้ว